มูลค่าฮะสูงสุดของ KBS นี่อยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ครับ
มูลค่าของ Market Cap นี่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันล้านบาท
ครับ
เรามีอัตราการผลิตอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันต่อวัน เราเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยณขณะนั้นไม่ใช่ด้วยยอดขายหรือปริมาณแต่ว่าเรื่องคุณภาพเป็นที่ยอมรับ
ธุรกิจต้องมีความหวังพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
ต้องบอกว่าโลกเนี่ยเราเปลี่ยนไปเร็วมาก ต้อง manage change ให้ได้เนี่ยถ้าทำได้เนี่ยโอกาสเติบโตเนี่ยผมว่าเป็นไปได้อย่างสูงเลย
กว่าจะได้กาแฟสักถ้วยที่เข้มข้นกลมกล่อม ผ่านการคัดสรรและคั่วบดอย่างลงตัว กับความร้อนที่เหมาะสม ชงอย่างพิถีพิถัน จนได้กาแฟที่ดีที่สุด เช่นเดียวกับการทำธุรกิจที่ต้องผ่านการทำงานอย่างหนักและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ธุรกิจก้าวไปสู่ความสำเร็จ และการพาบริษัทเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ก็คงเป็นเป้าหมายยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนต่างใฝ่ฝัน ประเทศไทยมี เอส เอ็ม อี เกิดขึ้นมากมาย มีบริษัทจดทะเบียนนับแสนนับล้าน แต่มีเพียงไม่กี่ร้อยบริษัทที่สามารถจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปจิบกาแฟ และร่วมพูดคุยกับ ซี อี โอ ผู้สร้างธุรกิจพันล้าน หมื่นล้านในตลาดหลักทรัพย์ที่จะทำให้ทุกท่านได้พบกับความจริงที่เกินจินตนาการในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ มาร่วมออกเดินทางไปพร้อมๆกันครับ และ ซี อี โอ ที่เราได้มาจิบกาแฟด้วยวันนี้ก็คือ คุณอิสระทวินเติมทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร KBS หรือบริษัทน้ำตาล khonburi จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายครบวงจร ภายใต้ตราสินค้า KBS ที่มีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบสี่ ปี และได้รับการยอมรับจากลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และมีมูลค่าสูงสุดกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
คุณอิสระสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตจับมือนะครับ
โอ้
<laughs> วันนี้ฮะคุยกับเจ้าของหุ้นฮะอายุน้อยร้อยล้าน KBS ฮะน้ำตาล khonburi
ครับผม
ครับต้องทราบมาว่าคุณอิสระนี่เกิดมาและเติบโตเพื่ออยู่ในวงการน้ำตาลเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็เหมือนกับ born and raised
ครับ
นะฮะ เพื่อมาธุรกิจนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ครับอยู่ในธุรกิจน้ำตาลมากี่ปีฮะ
นับไปก็ ยี่สิบห้า ปีละ
ครับผมอันนี้ของคุณอิสระและถ้า
ครับผม
KBS เองฮะน้ำตาล khonburi นี่ทำธุรกิจน้ำตาลมาทั้งหมดกี่ปีครับ
ตอนนี้เกิน ห้าสิบ ปีแล้ว ตอนนี้น่าจะเข้าปีที่ ห้าสิบสี่
และเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ปีอะไรครับ
ปี ห้าสิบสาม ครับ
ปีห้าสิบสามก็ประมาณสิบกว่าปี
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม การอยู่ในตลาดกับนอกตลาดนี่ต่างกันยังไงครับ
การอยู่ในตลาดนี้ก็ต้องมีการควบคุมนะฮะในทางธรรมาภิบาลเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ
ครับผม
มีกฎเกณฑ์ต่างๆมากขึ้น มีการดูบัญชงบัญชีที่ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากขึ้น
ครับ
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักๆเลยที่ที่จะต้องทำเวลาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ต้องปิดงบให้ทันเวลาอย่างรวดเร็ว
ครับ
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆก็เป็นผลดีต่อบริษัทมาก
มูลค่าฮะสูงสุดของ KBS นี่อยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ครับ
ครับมูลค่าของ Market Cap นี่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน
ครับ
ล้านบาท ตอนที่ช่วงที่ดีที่สุดนะครับ
ครับเจ็ดพัน ล้านบาทสำหรับ KBS
ครับ
ฮะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้สำหรับจุดเริ่มต้นของ เอส เอ็ม อี ทุกๆคนแล้วก็เริ่มต้นเติบโตการที่มีมูลค่าเป็นร้อยเป็นพันนี่เกิดขึ้นได้กับ
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ทุกๆคนเป็นไปได้จริงไหมครับ
ใช่ครับ
อ่างั้นวันนี้ฮะขอความรู้เรื่องธุรกิจของน้ำตาลแล้วก็ขอวิธีการทำงานของคุณอิสระด้วยไหมครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ครับ จิบกาแฟด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดีเลย
เพราะฉะนั้นถ้ากินกาแฟที่นี่น้ำตาลต้องอร่อยมาก
<laughs> อย่างน้อยก็ต้องหวานครับ <laughs> ช่างบนเชิญนะครับ
<laughs> ที่ไหนดีครับ ครับขออนุญาตจิบกาแฟนะครับปกติคุณอิสระทานกาแฟไหมครับ
ครับผม ผมทานคาปูชิโน่ครับ
อืมเพราะว่า
เออมีนมหน่อยแต่ไม่มากถึงขนาดลาเต้รู้สึกจะเข้ากันพอดี
ถ้าเปรียบเทียบ KBS เป็นกาแฟล่ะครับ
ครับ KBS เนี่ยเป็นธุรกิจที่ซับซ้อนนะครับต้องมีนมต้องมีกาแฟต้องรสชาติต้องกลมกล่อมต้องเป็นเป็นธุรกิจที่ยากมากนะฮะต้องผมต้องยอมรับว่ามันยากมากจริงๆครับครับ
ครับ ครับอ่างั้นขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับ
กาแฟที่นี่หวานจริงๆด้วย <laughs> งั้นวันนี้ขอเรียนรู้ธุรกิจที่ซับซ้อนแต่ว่าหวานอย่าง KBS นะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเราทำธุรกิจอะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยก็คือธุรกิจน้ำตาลนี่แหละนะครับเราก็เน้นเรื่องน้ำตาลมาตลอดตั้งแต่ ห้าสิบ ปีตั้งแต่ที่คุณปู่เนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมานะครับตอนแรกเนี่ยเป็น
ครับ
เอ่อเป็นธุรกิจที่ยากลำบากมาก เพราะคุณปู่ก็ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้เลย ตอนนั้นเนี่ยก็ถอดใจไปหลายครั้ง จะถอดใจไปหลายครั้งนะครับมีต้องไปกู้หนี้ยืมสินด้วยตัวเองเนี่ยซึ่งก็ผ่านมานานนะฮะเราก็ได้ณขณะนั้นเนี่ยเราที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่ khonburi
ครับ
นะฮะก็ได้ทำธุรกิจเนี่ย มาแล้วก็ได้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ของเมืองไทยณขณะนั้น ไม่ใช่ด้วยยอดขายหรือปริมาณแต่ว่าเรื่องคุณภาพเป็นที่ยอมรับนะครับคนชอบบอกว่าถ้ามาลงน้ำตาลมาจากที่นี่เนี่ยถือว่าดี เราก็มีความพยายามในการ เพิ่มคุณภาพของน้ำตาลเนี่ยมาตลอดเลยนะครับมี standard มีอะไรที่ลูกค้าเนี่ยสนใจหรือต้องการมีความต้องการในตลาดเราก็จะไปศึกษาแล้วก็พยายามทำให้ได้
ปัจจุบันสินค้าที่เราทำนี่มีสินค้าอะไรบ้างครับ
สินค้าก็จะมีน้ำตาลทรายบริสุทธิ์นะครับน้ำตาลทรายขาวธรรมดาน้ำตาล ธรรมชาตินะครับแล้วก็ส่วนส่งออกในบางทีก็จะมีน้ำตาลทรายดิบบ้างนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เราไม่เหมือนกับโรงอื่นๆทั่วๆไป นะครับก็มีคนทำแต่ไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปก็จะเกี่ยวกับเรื่องการ flexibility ในการทำ packaging นะครับไม่ว่าจะเป็นครึ่งกิโลหนึ่งกิโลอะไรต่างๆนี้เนี่ยซึ่งฟังดูมันก็เหมือนกับก็ก็ธรรมดาแต่จริงๆแล้วโรงงานน้ำตาลเนี่ยมีไม่มากโรงนักที่จะทำเรื่องเหล่านี้
ก็สามารถทำให้เกิดความต้องการสูงสุดแก่ลูกค้าของเรา
ครับ มี value add ต่างๆที่ที่เขาอยากจะได้แบบนี้แต่เขาไปหาลูกค้าลูกค้าอยากจะได้อีกแบบหนึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เขาได้
ครับผม ปัจจุบันฮะกำลังการผลิตของโรงงานน้ำตาล khonburi เป็นไงบ้างครับ
ครับ โรงงานน้ำตาลเนี่ยเราจะวัดกันด้วย อัตราการหีบของอ้อยนะครับก็คือรับอ้อยเข้ามาได้เท่าไหร่ต่อวันเรามีอัตราการผลิตอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ตันต่อวัน
ต่อ สามหมื่นห้าพัน ตันต่อวัน
ต่อวัน
ถือว่าเยอะมากไหมฮะ
ถือว่า อยู่ ข้างบนละกัน
ครับ
ไม่ใช่ไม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 ่ได้ใหญ่ที่สุดแต่ก็ถือว่าอยู่บนบนในปลายปีนี้เนี่ยเราก็จะขยายขึ้นมาอีกโรงหนึ่งนะครับอยู่คนละที่กันซึ่งถ้าสมมุติว่ารวมแล้วก็จะ กลายเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันต่อวัน
สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันต่อวัน ลองหลับตานึกภาพดีนะฮะคำว่าหีบอ้อยนี่เป็นไงนะครับ มันเป็นศัพท์ในวงการใช่ไหมหีบอ้อย
ครับ
หีบอ้อยคืออะไรครับ
การหีบอ้อยนี่ก็คือว่า ตัวลูกหีบเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็น เหล็ก roller อยู่สามตัว
ครับ
สี่ตัวแล้วแต่นะฮะ ก็คือมันจะบีบคั้นน้ำอ้อยออกจากตัวอ้อยอ้อยก็จะเข้ามา
ครับ
แล้วมันก็จะบีบคั้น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 อ้อยออกไป
ครับ
นะครับซึ่งไอตัวตัวเหล่านี้เนี่ยก็จะแล้วแต่โรงก็อาจจะมีสัก สี่ ห้า ชุดเขาเรียก สี่ ห้า ชุดนะครับ
ครับ
พอคล้ายๆกับการทำกะทิก็คือพอคั้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันแห้งแต่ยังมีน้ำตาลอยู่เราก็จะเอาน้ำมาพรม ใหม่แล้วเราก็คั้นต่อแล้วก็พรมใหม่แล้วก็คั้นต่อเพื่อที่จะให้น้ำตาลเนี่ยมันออกไปจาก อ้อยให้ได้มากที่สุด
เรามีส่วนในการขับเคลื่อน
ใช่ครับ
อุตสาหกรรม
ครับ
ไร่อ้อย
ครับ
คือวันหนึ่งต้องใช้อ้อยที่เขาปลูกประมาณ
สี่พัน ห้าพัน คิดว่า ห้าพัน ตันง่ายๆ
ครับผม
ซึ่งถ้าสมมุติจะให้ดีเนี่ยเราก็อยากจะหีบสักหนึ่งร้อยวัน
ครับ
ก็คูณไปอีกหนึ่งร้อยกลายเป็น สี่แสน ห้าแสน ไร่
ไร่
ต่อปี
อ๋อ
ของโรงเดียว
หนึ่งโรงนะฮะ ปีปีหนึ่งฮะ งั้น KBS เนี่ยส่งน้ำตาลออกเนี่ยเป็นสินค้าเนี่ยกี่ตันนะ
เราก็จะต้องผลิตประมาณ สามแสน กว่าตันโดยประมาณเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เราผลิตเนี่ยจะมาบริโภคภายใน
ครับ
แต่จริงๆก็คือว่าการบริโภคภายในเนี่ยถือว่าเป็น priority อันดับต้นๆคือคุณผลิตได้เท่าไหร่เนี่ยต้องมีพอขายสำหรับในประเทศก่อน
ครับ
ที่เหลือเราถึงจะส่งออก
เพราะทราบว่าจริงๆแล้วเจ้าของโรงน้ำตาลมักจะมีอีกธุรกิจหนึ่งคู่กันด้วย
ครับ
นั่นก็คือ
โรงไฟฟ้า พอเราหีบอ้อยเสร็จปั๊บเนี่ยจะมีกากอ้อยเป็นขยะเอางี้ดีกว่าเมื่อก่อนเป็นขยะเลยซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็หาที่ทิ้งแล้วมันเอ่อมันเยอะมากมันส่งกลิ่นเหม็นมันเน่ามันเสีย
เป็น
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เลยมีการคิดว่าเนี่ยมันต้องเอาไปใช้อะไรได้อย่างน้อยต้องไม่ทำลายอะไรบางอย่างที่ที่มันจะไม่เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเราก็เอากากอ้อยเนี่ยเอาไปเผานะเอาไปปั่นไฟนะครับแล้วก็เอาไฟฟ้ามาใช้เอา steam เนี่ยที่ได้จากการเผาเนี่ยเอามาเคี่ยวน้ำตาลอะไรต่างๆนี้เนี่ย
ครับ
ก็ก็เป็นเป็นเป็นโมเดลตั้งแต่นั้นมาแต่พอหลังๆมาเริ่มมีการขายไฟเริ่มมีอะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นรายได้เสริมถือว่ามาช่วยธุรกิจเราได้ได้เป็นอย่างดีเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาต่อๆไปเวลาเมื่อเรามีกำไรอะไรต่างๆเราก็อยากจะเอามาเนี่ยมาปรับปรุง นะฮะเครื่องจักรที่เก่าแล้วของเราเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเราก็มีความหวังว่าเนี่ยมันจะทำให้ ประสิทธิภาพในการขายไฟของเราเนี่ยมันจะมีการเติบโตขึ้นมากขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะมีความมั่นคงในการขายไฟเนี่ยให้ได้มากขึ้นในอนาคตครับ
พอเป็นสินค้าที่เรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยังไงก็มาจิ้นเยอะ
ใช่
งั้นปีนี้ฮะ ไม่ทราบว่า KBS มีอะไรที่คิดว่าเป้าหมายต้องเดินไปให้ถึงเราจะทำยังไงต่อครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นปีวิกฤตของน้ำตาลจริงๆจะบอกว่าทั่วโลกก็ได้การ แห้งแล้งเนี่ย ของทั่วโลกเนี่ยเนี่ย เมืองไทยเนี่ยถือว่าหนักหนักมากที่สุดประเทศหนึ่งจากที่น้ำอ้อยเนี่ยที่เราหีบกันทั่วประเทศเนี่ยปีก่อนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านตันเนี่ย ปีนี้เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยลดลงมาเหลือเจ็ดสิบไม่ถึงเจ็ดสิบห้าล้านตัน
วัตถุดิบหายไป
วัตถุดิบหายไปประมาณ สี่สิบสาม หรือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับของทั่วประเทศ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทาง KBS เนี่ยต้องการแก้ปัญหาให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดโดยวิธีที่ว่าเราจะต้องไป ลงทุนนะครับลงทุนเราบอกเลยว่าต้องลงทุนในไร่ให้มากขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นการขุดสระ ขุดบ่อขุดอะไรพวกนี้เพื่อเตรียมให้น้ำหรือฝนอะไรที่เข้ามาที่จะได้อยู่ในพื้นดินให้ได้มากขึ้นอ้อยเนี่ยเวลาเราปลูกครั้งหนึ่งนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีในเมืองนอกนี้เนี่ยเวลาเขาดูแลกันดีๆเนี่ยเขาอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ปีคือ พอปลูกขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาตัดปั๊บ
ขึ้นใหม่
แล้วก็อีกขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแต่สิ่งที่เขาเนี่ย ต้องมาปลูกใหม่ก็เพราะว่าบางครั้งพอตัดไปบางครั้งมันก็เสียคือมันไม่ขึ้นแหละ พอตัดไปหลายๆครั้งมันก็ขึ้นมาหลอมแหลมละมันไม่ค่อยดีละเขาก็เลย ไถทิ้งนะครับแล้วก็ปลูกใหม่
ครับ
แต่ถ้าเราดูแลมันดีๆเนี่ยมันก็อยู่ได้นานขึ้นต้นทุนของชาวไร่เนี่ยก็จะถูกเพราะไม่ต้องปลูกทุกปีไม่ต้องไถลึกๆทุกปีอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยให้ ชาวไร่เนี่ย มีกำไรมากขึ้นเราไม่ได้เป็น
เจ้าของไร่
เจ้าของของของเจ้าของไร่แต่เราเนี่ย ต้องช่วยชาวไร่ให้เขามีความมั่งคั่งยั่งยืนพอเขามีความมั่งคั่งยั่งยืนเขาก็จะปลูกแล้วก็ส่งโรงงานเราอย่าง ยั่งยืน
ทราบมาว่าธุรกิจนี้กำลังเผชิญความท้าทายเพราะฉะนั้นหัวจิตหัวใจของผู้บริหารจะต้องแข็งแกร่งกว่าคนปกติอย่างแน่นอน <laughs> งั้นขอคุยเรื่องวิธีการทำงานและปรัชญาการทำงานของคุณอิสระได้ไหมครับ
ครับ
แต่ขอคุยแบบในห้องทำงานได้ไหม
ได้
อยากคุยในห้องทำงานของผู้บริหาร KBS
ครับผม
อ่าขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ครับ
ในสถานการณ์เลวร้าย ผมจะหาทางสร้างโอกาสขึ้นมา บรูซ ลี การจะผลักดันให้ธุรกิจเติบโตไปได้ไกล ต้องใส่ใจเรื่องของคุณภาพสินค้าเป็นอันดับแรก นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้คุณอิสระ ถวิลเติมทรัพย์ สามารถขับเคลื่อนบริษัทน้ำตาลครบุรีจำกัดมหาชน ให้เติบโตและได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำด้านการผลิต และจำหน่ายน้ำตาลทรายแบบครบวงจร จากทั้งในและต่างประเทศได้ ท่านจะมีแนวคิดและปรัชญาการบริหารธุรกิจอย่างไร ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
จริงๆแล้ว ซี อี โอ จริงๆแล้วผู้บริหารนะของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีหน้าที่ต้องทำอะไรครับ
ในในมุมมองผมเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำเนี่ยก็คือว่าให้ในแต่ละฝ่ายเนี่ยทำงานให้ได้ดีแล้วก็ให้ได้ตรงเวลา
ครับ
ในอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี่เนี่ย ในการปิดงบ ให้ทันเวลาและ ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องที่ จำเป็น
ครับ
ผมจะไม่พูดว่าสำคัญนะฮะผมบอกว่าจำเป็นเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่มันต้องมันจำเป็นอ่ะมันต้องทำให้ให้ได้แล้วต้องทำให้มันดี
ครับ ครับ
ทำให้มัน complete ให้ได้มากที่สุดดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ทุกทุกหน่วยงานก็มีส่วนในการที่จะทำให้ตรงนี้ให้มันสำเร็จเนี่ยต้องทำให้ได้ อย่างทันเวลาแล้วก็ถูกต้อง
ไม่ทราบว่าตอนนี้ครับทาง KBS นะดูแลทีมงานทั้งหมดกี่คนกี่โรงกี่ที่ครับ
ตอนนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราถือว่าเรามีหนึ่งโรงนะครับแต่หนึ่งโรงของเราเนี่ยก็จะมี โรงงานไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วปลายปีนี้เนี่ยเราก็จะมีอีกหนึ่งโรงที่จะเกิดขึ้นที่อำเภอสีคิ้ว นครราชสีมาเหมือนกันแต่ณขณะนี้เนี่ย พนักงานประจำรวมทั้งอยู่ที่ออฟฟิศแล้วนี่เนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆเก้าร้อยคน นะครับแล้วก็จะมีพนักงานชั่วคราวซึ่งก็จะใช้อีกประมาณเจ็ดร้อยคน
ครับ
ครับ
ก็พันกว่าคน
ก็พันกว่าคน
ไม่รวมชาวไร่
ไม่รวมชาวไร่ครับ
ชาวไร่ที่อยู่ใน ecosystem ของเรานี่ประมาณกี่ครอบครัวฮะ
โอ้ ถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยว่าห้าสิบนี่ก็ ห้าพัน ครอบครัว
ห้าพัน ครอบครัว
ห้าพัน ครอบครัว
ปรัชญาการทำงานคุณอิสระเป็นไงครับ
การทำงานของตรงนี้เนี่ยคือว่ามันมีอย่างที่ได้กล่าวว่ามันมีความซับซ้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย job เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้ว right man for the right job เนี่ยมันก็ต้องมันก็สำคัญมากๆนะครับแล้วในการที่เราจะต้อง ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับรวมถึงทั้ง สร้าง competency คือสร้างความเก่งในงานของเขาเนี่ยต้องมาคู่กันดังนั้นเนี่ยการที่สร้างความเชื่อเชื่อมั่นในในฝีมือและก็ความพัฒนาฝีมือของเขาในงานของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนที่ทำงานในที่ที่ในในงานงานนั้นเนี่ยต้องใส่ใจในงานนะครับแล้วเราก็ต้องมุ่งพัฒนางานเขาให้ได้ดีขึ้นดีขึ้นให้เขามีความมั่นใจในทางการทำงานมากขึ้นแล้วเราก็จะได้เชื่อใจเขามากขึ้นแล้ว การทำงานก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
ในการที่เราจะทำให้เราเชื่อใจทีมงานของเราและทำให้ทีมงานของเราเชื่อใจในตัวเราเนี่ยมันทำยังไงขอเคล็ดลับหน่อยครับ
ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นการหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็น เค พี ไอ ซึ่งตอนนี้เรากำลังดูเรื่อง โอ เค อาร์ นะครับก็คือ objective แบบคือคือ manage ด้วย objective จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะฮะ
ครับ
ซึ่งในตอนนี้ที่เราทำนี่ก็คือว่าเขาก็ต้องรู้ว่างานของเขาความคาดหวังของบริษัทเนี่ยให้กับตัวเขาเนี่ยมันมีอะไรที่ชัดเจนเพราะบางครั้งเขาก็บอกว่าเขาก็ทำงานอย่างดีแล้วแต่มันไม่ตรง
ครับ
กับความต้องการของบริษัทระบบในในเรื่องของพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญให้เขาตระหนักให้เขาคิดให้เขารู้ว่าเออ vision ของบริษัทมันเป็นแบบนี้ objective ของบริษัทเป็นแบบนี้เขามีส่วนร่วมในการทำแบบนี้กับบริษัทเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับพอมีเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็มีตัววัดนะครับแล้วมีการตามงานอยู่สม่ำเสมอว่าโอเคเป็นอย่างนี้นะถูกต้องนะกำลังเดินไปถูกทางแล้ว ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการ สร้างความมั่นใจในการทำงานของเขามากขึ้นว่าโอเคเขาทำงานได้เป็นอย่างดีแล้วถูกทางแล้ว เหล่านี้ครับก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองไปได้และรู้ว่าเขาไปทางถูกทางแล้วเมื่อเขาผิดเราก็มีการ เหมือนกับตักเตือนหรือว่าสอนหรือว่าโคชชิ่งหรืออะไรพวกนี้เนี่ยให้ให้เขารู้ว่าโอเคอันนี้มันไม่เขาไปไม่ถูกทางจะได้ไม่เสียเวลาเขาว่า ไปในทางที่ผิดเสียเวลาอย่างเงี้ยครับ
ครับ จริงไหมครับว่านอกจากไข้หวัดที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในประเทศนี้อันนี้จริงไหมครับ
ภัยแล้งนี่ได้เกิดมาแล้วนะครับ ในสองปีที่ผ่านมานี้นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในปีแรกที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย เราก็คิดว่ายอดอ้อยเนี่ยมันจะต้องตกลงมาเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่เนื่องจาก ประเมินไว้นะครับว่ามันเป็นเพราะว่าเรามีต้นทุนของน้ำเนี่ยมาที่โอเค ที่ที่ที่ไม่ได้แย่มากดังนั้นปีก่อนนั้นเนี่ย ก็เลยมีอัตราลด ไม่มากอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นและลดลงมา สี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหนักรุนแรงมากที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ
ส่วนของปีนี้เนี่ยก็ยังภาวนาอยู่นะครับว่า สถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ อาจจะเป็นความ เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะว่าเมื่อวานเนี่ยเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาแล้ว
ครับ
เริ่มมีฝนตกแล้วนะครับ เราก็ คาดหวังว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดีนะครับ
ครับ
มีฝนมา มากกว่าธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นความ เป็นความหวัง
ให้ชุ่มชื่นหัวใจ
<laughs> เป็นความหวัง
ฮะ พอธุรกิจต้องมีความหวัง
ใช่ครับ
และพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ครับอย่างพวกเราเอง
พรุ่งนี้ต้องดี
เอส เอ็ม อี เนี่ยบางทีก็มีคำถามว่าจริงๆแล้วการเป็นเริ่มต้นจาก เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถสร้างธุรกิจเนี่ยให้เป็นหลักสิบล้านร้อยล้านและพันล้าน
ครับ
ครับก้าวเข้าสู่หมื่นล้านเหมือนที่ KBS ทำได้เนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้จริงสำหรับพวกเราชาว
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ใช่ไหมครับ
อ่านี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แน่นอน ทุนจดทะเบียนเริ่มต้นของบริษัทเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งล้านนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุนจดทะเบียนของเราเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นหกร้อยล้านแล้ว นะครับ จะถามว่าก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ผ่านมรสุมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าเราเนี่ยเติบโตได้เร็วกว่านี้ได้ใหญ่กว่านี้นะครับ ซึ่งก็อยากจะฝากไว้ว่าทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามีความตั้งใจนะครับ แล้วก็ณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าโลกเนี่ยเราเปลี่ยนไปเร็วมาก ต้องเขาเรียกว่า manage change ให้ได้เนี่ยถ้าทำได้เนี่ย โอกาสเติบโตเนี่ยผมว่าน่าจะ เป็นไปได้อย่างสูงเลยด้วยซ้ำไป
จัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลง change management
ใช่ครับ
ทุกอย่างที่มีอุปสรรคมักมีโอกาสอยู่เสมอครับแต่ในช่วงเวลานี้ที่หลายคนอาจจะได้ยินถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของข่าวที่มันไม่ค่อยดีมรสุมต่างๆในฐานะที่
ใช่ ใช่
KBS เองก็ผ่านมาหลายๆทุกมรสุมฮะ
อืมอืม
ขอกำลังใจฮะขอเคล็ดลับฮะในการก้าวผ่านมรสุมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยทุกๆคนครับ
สิ่งที่จำเป็นนะครับก็คือว่าเราต้องเนี่ยติดตามข่าวสารนะครับเป็นอย่างดีเป็นอย่าง ใกล้ชิดนะครับสิ่งโดยเฉพาะสิ่งที่มันเกี่ยวกับธุรกิจของเราเนี่ยนะฮะ ซึ่งถ้าเราได้ทำแล้วเราไม่ ไม่เพิกเฉยต่อ information เหล่านั้นเนี่ยข้อมูลของต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีการทำงานของบริษัทนี้นะฮะถ้าทำได้จะเติบโตและจะเติบโตอย่างดีมากๆด้วยครับ
ไไม่ว่าจะเกิดวิกฤตสักกี่ครั้ง ขอเพียงตั้งสติและโฟกัสปัญหาให้ตรงจุด เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ และนี่คือแนวคิดที่ทำให้คุณอิสระสามารถบริหารองค์กรให้เติบโต และพาบริษัทน้ำตาลครบุรีจำกัดมหาชน ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการผลิต และจำหน่ายน้ำตาลทรายแบบครบวงจร เราหวังว่าการมาจิบกาแฟกับสุดยอด ซี อี โอ ในวันนี้ จะทำให้ทุกท่านได้นำแนวคิดดีๆ และกลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจไปปรับใช้กับองค์กรของตัวเอง ให้เติบโตและก้าวไปสู่ความสำเร็จ และครั้งต่อไปเราจะพาไปจิบกาแฟ เปิดจินตนาการกับ ซี อี โอ ท่านใด ห้ามพลาดนะครับ กับ Coffee with CEO บางครั้งอุปสรรคก็เป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญ เพื่อก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จ ซิก ซิกลา
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ